ลูกค้ามาแล้วครับ ขอชานะครับนะ กด S ใช่ไหมครับ เสิร์ฟชา เห็นอย่างนี้ผมก็เก่งนะครับนะ โอเคครับ อ๋อ ลูกค้าจะสั่งอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็ต้องไปรับไปส่งนะครับนะ แล้วก็ต้องถูกต้องด้วยนะครับว่าเป็นใครนะครับที่สั่งให้นะครับนะ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ โอเค โอ้โห วุ่นวายมากเลยครับ ทำงานเสิร์ฟร้านอาหารนะครับนะ ต้องรอนะครับนะ เพราะเขาไม่สั่งอย่างอื่นนะครับนะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ เอาวิ่งครับ วิ่งครับ พี่เดฟครับ พี่เดฟครับ เร็วเข้าครับ ลูกค้าจะไม่ไหวแล้วครับ โอเคครับ รับรองครับผมจบงานนี้พี่เดฟของเราเนี่ยน้ำหนักลดแน่นอนนะครับนะ ทั้งว่ายน้ำทั้งดำน้ำนะครับนะ หุ่นต้อง firm อย่างแน่นอนเลยครับนะ มาแล้วครับ ขอชาใช่ไหมครับ ได้เลยครับ เติมชาครับ เอาชาเขียวหรือชาร้อนหรือชาเย็นนะครับ อุ๊ยเลยครับ อ๋อแต่ก็ได้อยู่นะครับนะ ดีที่ไม่หกรถ ขอบพระคุณมากครับ โอ้โห ขนาดละลายในปากเลย ดีใจจังเลยครับนะ ลุ้นเหมือนกันนะครับว่าตอนเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับนะ ก็ดีนะครับที่ผ่านมาได้นะครับนะ เป็นยังไงบ้างครับ ยอดในวันนี้ก็คือทำดีมากนะครับ จงทำดี จงทำดี โอ้โห งานวันนี้เนี่ยเป็นงานที่หนักน่าดูเลยนะเนี่ย ผมปวดขาปวดหลังไปหมดแล้วอะครับนะ ทั้งดำน้ำทั้งหาปลาแล้วก็ต้องมาเสิร์ฟลูกค้าอีกครับ เนี่ยทำไมขี้บ่นขนาดนี้นะครับนะ แต่ก็ถือว่าทำได้ไม่เลวสำหรับวันแรกนะ เดี๋ยววันต่อไปเนี่ยก็จะยากขึ้นยากขึ้นไปนะ เอาเป็นว่าก็จะรับคำที่คุณพูดไว้นะครับนะ ขอบคุณมากครับ ผู้ชายน่ะ เราจะไม่มาพูดหรือดีใจเพียงเพื่อเล็กๆน้อยหรอกนะ อย่าลืมซะละ ครับครับครับ จะจำไว้ครับ คุณบอกว่าจะมีของมาส่งในสัปดาห์นี้ไม่ใช่หรือไงกันล่ะ แล้วเป็นอะไรกันล่ะ ทำไมถึงไม่มาสักทีอ่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ อ๋อ นี่คือแพ็กเกจที่เขาสั่งมานะครับนะ ไปชนขยะกลางทะเลอีกครับ ขนาดพี่ส่งของเขายังไม่รอดเลยครับ แล้วเราจะเหลือแล้วครับนะ <laughs> บอสตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ ใครอ่ะ มีใครดำน้ำแถวๆนี้บ้างไหม ครับผมคือยังไงครับ อยากจะได้คนที่แบบว่ามี professional มากกว่านี้นะ ได้ยินแล้วครับผมนะ ทราบแล้วครับ จะยังไงก็ตาม ช่วยธุระได้ไหม ทำไมไม่ถามล่ะครับว่าคุณเป็นใครล่ะครับนะ อยู่ๆก็โทรมาเนี่ย ฉันคือเอลลี่เนี่ย เป็นนิเวศวิทยาที่อยู่ในพื้นที่นี้แหละตอนนี้เนี่ยฉันกำลังตามหาและสืบเสาะเรื่องของสิ่งมีชีวิตในพื้นที่นี้อยู่พอดี มันน่าจะมีพวกบรรดาสาหร่ายเซลล์เดียว แล้วก็จะมีพวกตัวปลาดาวด้วยอ่ะ ฉันไม่คิดอะไรมากหรอกนะ แต่ถ้าเกิดว่าจับมาให้ฉันสักตัว2ตัว เดี๋ยวฉันจะให้สัก2บาทแล้วกัน ขอมากกว่านี้ได้ไหมครับนะ ขอเธอเป็นแฟนนี่แหละครับนะ โอ้โห ดูเสียงของคุณสิครับนะ ไม่อยากจะรับเลยครับงานแบบนี้นะครับนะ เหนื่อยฟรีอีกแล้วนะครับนะ ไม่เอานะ อยากได้รางวัลขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ถามหน่อยว่าถ้าหากว่าไม่ต้องการมันก็ได้ เดี๋ยวฉันหาเองแล้วกัน มีรางวัลด้วยเหรอครับ ก็คงไม่ได้สินะครับนะ ถ้าฉะนั้นเราก็อย่างน้อยก็ช่วยขอผมดีๆได้ไหมครับ โอเค กรุณารีบหน่อยได้ไหม อย่าช้าล่ะ ทีนี้เราก็มีสมาร์ทโฟนใช้แล้วนะครับนะ แล้วใช้ในใต้น้ำได้หรือเปล่านะครับนะ แล้วถ้าน้ำลึก 50 เมตรนี่จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับนะ โห แค่เห็นบรรยากาศในเกมนี้ก็เย็นเลยนะครับนะ โอ้โห ชอบมากเลยครับ เพราะว่าสีมัน ดูสบายสบายตาจริงๆนะครับนะ ลงมาให้ลึกลงมาอีกนิดนึงครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับ อย่านี่ปลามังกรหรือเปล่าครับเนี่ยทำไมผมจะต้องโดนไล่กัดอย่างเงี้ยครับนะ เดฟไม่อร่อยหรอกนะครับนะ โชว์โชว์โชว์อย่างนี้เหรอครับ แล้วได้ปลามาแล้วครับ แล้วนั่นอะไรครับนะหม้อไฟเหรอ ไหนขอดูหน่อยครับ คืออะไรครับ black vinegar นะครับนะ น่าจะเป็นน้ำส้มสายชูดำนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นั่นปลาไหลครับ ปลาไหลครับ โอ้โห น่าจะอร่อยนะครับนะ โผล่มาสิครับ